นี่แหละครับ วัตถุดิบที่เราต้องใส่ครับผม ใบมะขามอ่อน ผมบ่มีใบผักติ้วครับ ก็เอาใบบักขามอ่อนใส่เลยแล้วก็ ใบไอ้แมงลักครับ หรือว่าผักอีตูบักเขือเทศ แล้วก็บักพริกหลอครับนี่บักพริกโพนหรือบักพริกสวนบ้านเฮาครับ อันนี้ก็ดอกกระเจียวครับผม อ่อนๆ อันนี้ ข่าตะไคร้ บักพริกครับตำให้มุนๆ สูตรของผมครับผม ที่ ไฮไลท์ของเรานี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งทามครับผม นี่หรือว่าเห็ดตับเต่านะคนไทยเขาเอิ้นกัน นี่พี่น้อง เคล็ดลับในการแกง พวกแกงเห็ดแกงหน่อไม้ครับ นี่ ใส่น้ำใบจะนางพี่น้อง อย่าเพิ่งเอาลงเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เหลือไว้เท่าหวด หรือว่าถ้าราดหน้าตอนบาดเฮาสิปรุงครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วย นี่พี่น้อง ตะไคร้ หัวหอมกระเทียม ข่าที่เรา ตำไว้พี่น้อง เอาลงไป ตามด้วย น้ำปลาแดกครับหรือปลาร้า ตามด้วย ก้อนนัวพี่น้อง ก้อนหนึ่ง ใส่เห็ดลงไปเลยพี่น้อง เห็ดเผิงที่เราหั่นไว้ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนพี่น้อง ให้มันเห็ดมันยุบก่อนเนาะ ยุบเริ่มยุบแล้วพี่น้อง ที่นี่เขาสิได้ <coughs> ใส่วัตถุดิบหรือผักเขาที่เขาเตรียมไว้พี่น้องครับที่นี่แล้ว นี่ครับ ใบมะขามลงไปก่อนเลยพี่น้อง ใบมะขาม ส้มไปลอย ตามด้วย ดอกกระเจียวพี่น้อง ไปเคลียร์บอลลงอ่ะ ใส่ให้เบิดเลย นี่ล่ะพี่น้อง อันสามอย่างนี่ไว้ใส่บาดที่ใกล้สิปรุงพี่น้อง เป็นไงสีสัน หอมเลยเด้พี่น้อง บาดนี้ ปรุงเลยพี่น้อง บาดนี้ ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลา ตามด้วยเกลือเล็กน้อยพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ นั่นก็คือเฮ็ดให้มัน <coughs> หอมพี่น้อง ข้าวคั่ว นี่เลย ของผมนี่ผมสิใส่ทัพพีหนึ่งเลย คนเลยบาดนี้ เป็นไงบาดนี้ เดี๋ยวน้ำมันเป็นแบบเหนียวๆ จั่งซี้ เดี๋ยวบาดสุดท้ายเราเอาน้ำใบยะนางที่เราไว้รอบสองครับ หวด บาดสุดท้ายน้ำมันสิพอดีเลย นี่พี่น้อง ใส่อย่างที่ว่าเตรียมไว้ครับ มะเขือเทศ แล้วก็บักพริกหลอพี่น้อง ใส่เข้าไป เป็นไงวะทีนี้ โสดแล้ว โอ้ย กลิ่นบักพริกหลอออกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เลยเด้อวะนี่เด้อ น้ำใบยะนางที่เราไว้รอบสองพี่น้อง หวดลงไป นั่นนะ พอดีพอมันเนี้ยบาด ได้การ เอา ถ่ายมันเดือดจักหน่อยก่อนพี่น้อง มา ผักอีตู่ครับ นี่คือเป็นการเบ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง บาดนี้นี่ เรียบร้อย หอมบักคัก แกงเห็ดผึ้งทามหรือเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย กลิ่นบักพริกหลอออกบักอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ